เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์สาขาสุพรรณบุรีสวัสดีครับสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมกับเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์สาขาสุพรรณบุรีนะครับจะพาลูกค้านะครับมาชมนะครับสินค้าวันนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่ม loft style นะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะสินค้าออกแนว loft นะฮะวันนี้นะครับ loft จริงๆนะครับเป็นแนวคาเฟ่นะฮะเดี๋ยวให้ชมโซนนี้เลยนะฮะ โซนนี้นะครับก็จะเป็นงานที่มีดีไซน์นะฮะดีไซน์ loft เป็นโครงเหล็กนะฮะตัวนี้จะพ่นสีดำด้านนะฮะเปิดตัวด้วยตัวนี้เลยเป็นเก้าอี้ม้านั่งนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นไม้ยางพารา ไม้จริงนะฮะไม้ยางพารานะครับ ส่วนขาก็เป็นเหล็กแป๊บนะฮะลูกค้าดูตรงนี้ตรงที่ต่อตรงเข้ามุมนะฮะจะเป็นข้อต่อของเหล็กนะครับที่เป็นหัก 90 องศาสำหรับม้านั่งตัวนี้นะฮะลูกค้า ส่วนมากม้านั่งทุกที่นะครับเวลาเรานั่งมันจะมีที่พิงเอนหลังแต่ตัวนี้บังคับนะฮะให้เรานั่งหลังตรง หักเป็น90องศาให้เรานั่งหลังตรงนะฮะสังเกตดูที่มุมนะฮะ หัก90องศาตัวนี้นะครับหลังเราจะตรงตลอดนะฮะทำให้เรานั่งแบบสง่านะครับหลังตรง ตัวนี้นะครับบริการอยู่ที่ 5,990 บาท นะครับแล้วผมจะพาลูกค้าเดินชมบริเวณนี้นะฮะที่เป็นแนว loft style นะครับ กับ โต๊ะตัวนี้ เนี่ยฮะ เป็นชุดโต๊ะอาหารกลม80เซนนะฮะ ตัวนี้จะมี2สีคือสีธรรมชาติ และสีโอ๊กนะฮะ สำหรับชุดนี้นะฮะจะมีเก้าอี้ให้4ตัวนะฮะเก้าอี้อยู่ไหนอ่ะเก้าอี้นี่นะฮะ ดึงออกมานะครับแล้วก็กลับเอามุมสามเหลี่ยมออกด้านนอกแบบนี้นะฮะ แล้วก็นั่ง แบบนี้นะฮะ ถ้านั่งแบบนี้ ไม่ถูก มันจะหงายได้นะฮะ ต้องดึงออกมาแล้วบิดนะฮะเอาด้านแหลมออกมาแล้วนั่ง นะฮะ สำหรับลูกค้าที่สนใจชุดนี้นะฮะ จะมีเก้าอี้ ขาเหล็ก พ่นสีดำด้านหน้าท็อปไม้ยางพาราไม้แท้ๆเลยนะฮะ พร้อมเก้าอี้4ตัวนะพอใช้เสร็จปุ๊บเราก็จะเก็บเข้าไปตรงนี้นะฮะ เก็บเข้าไปก็จะเหลือแค่โต๊ะนะฮะตัวนี้ปกติอยู่ที่ 8,990 บาทนะฮะโปรโมชั่นณเดือนนี้นะฮะอยู่ที่ 6,290 บาท มี2สีให้ลูกค้าเลือกนะฮะ ในโซนบริเวณนี้นะครับก็จะมีหลายๆแบบนะฮะในแนวคาเฟ่แนว loft นะครับเดี๋ยวจะจิ้มให้ดูทีละตัวเลยนะฮะลูกค้ามาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นขาเหล็กเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเหล็กเส้น ตันๆเลยฮะ เหล็กทั้งนั้นนะฮะตัวนี้เหล็กแท้ๆเลยพ่นสีดำด้านหน้าท็อปเก้าอี้เป็นไม้ยางพารา นะครับเป็นไม้ยางพาราเซตนี้ก็จะได้โต๊ะ60เซน นะฮะโต๊ะ60เซนพร้อมม้านั่งนะฮะเป็นไม้ยางพารานะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ 5,990 บาทเช่นเดียวกันนะฮะ เก้าอี้ได้4ที่นั่งนะฮะลูกค้า ได้เก้าอี้4ที่นั่งพร้อมโต๊ะ สำหรับนั่ง4คนนั่งทานกาแฟชาตอนเช้าๆนะฮะชมบรรยากาศ สำหรับโซนนี้ loft style ของเรานะฮะตอบโจทย์สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจแบบ2ที่นั่งก็มีนะฮะ2ที่นั่งตัวนี้จะบอกว่า perfect มาก เป็นเหล็กเส้น นะฮะเป็นเหล็กเส้น ขาเป็นเหล็กเส้นแข็งแรงมาก ตัวนี้ เก้าอี้ หนักมากครับลูกค้า หนักจริงๆหน้าท็อปไม้ยางพารา ส่วนโต๊ะจะทำเป็นดุมนะฮะตอกดุม โลหะทำเป็นสีทองเหลืองแต่หน้าท็อปเป็นไม้สนสังเกตที่ลายไม้นะฮะตัวนี้จะเป็นไม้สนลายจะสวยกว่าไม้ยางนะฮะสังเกตดูลายนะฮะ ลายจะสวยกว่าไม้ยางนะฮะ ไม้สนลายสวยมาก เรามาดูแนวนี้บ้างนะฮะ สำหรับลูกค้าที่สนใจโต๊ะอาหารบางท่านก็มองหาเก้าอี้สำหรับชุดนี้ นะฮะจะเป็นม้านั่ง นั่งได้2คน2ตัวนะครับพร้อมโต๊ะรวมแล้วชุดนี้มี3ชิ้นนะฮะ 7,990 จะเป็นดีไซน์ม้านั่งนะฮะ ม้านั่งมีพนักพิงหลัง แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบพนักพิงหลังก็จะเป็นชุดนี้ เป็นม้านั่ง แบบไม่มีพนักพิงม้านั่ง2ตัวนะฮะ นั่งได้2คน3คนก็อาจได้นะฮะตัวนี้ ม้านั่ง2ตัวพร้อมโต๊ะนะฮะ สำหรับชุดนี้โต๊ะตัวนี้จะสูงกว่านะฮะโต๊ะตัวนี้จะเตี้ยกว่าตัวนี้ 7,890 บาท 7,890 แต่ถ้าดีไซน์2คนตัวนี้นะฮะ น่ารัก เป็นเหล็กเส้นนะฮะเป็นเหล็กเส้นแล้วก็ตัดให้เท่าๆกันแล้วมาดัดทำเป็นโค้งนะครับแบบนี้เลย เป็นโค้งแบบนี้เลยนะฮะ เป็นดีไซน์เก้าอี้หน้าท็อปไม้ยางนะฮะ หน้าท็อป ก็เป็นไม้ยางนะฮะ กว้างยาวด้านเนี้ยฮะ อยู่ที่60เซนติเมตร ชุดนี้3ตัวนะฮะ 5,990 บาท งาน loft สไตล์ของเราค่อนข้างจะ loft มากครับชุดนี้ เหมาะสำหรับแนวคาเฟ่จิบกาแฟจิบชาเช้าๆนะฮะ เรามาดูโต๊ะตัวนี้คล้ายๆกับโต๊ะหมูกระทะเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับดีไซน์เป็นเหมือนม้านั่ง2ตัวพร้อมโต๊ะแต่จริงๆแล้วนี่คือตัวเดียวกันนะฮะ สังเกตดูนะฮะ ตัวนี้เชื่อมฐาน ด้านใน ติดกันเลยนะครับเย็บ ติดกันอย่างนี้เลยไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือไปพร้อมๆกันเลย เป็นขาเหล็กแป๊บเหลี่ยมนะฮะ หน้าท็อปไม้ยางพารา มาดูกันใกล้ๆฮะนั่งได้4ท่าน ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 8,990 บาท ตัวนี้นะฮะเย็บเชื่อมติดกันเลย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นแนว นี่ ตัวนี้ผ่านไปแล้วเนาะเดี๋ยวนี้รีวิวไปแล้ว ตัวนี้ฮะ ฟังเสียงครับลูกค้า เป็นถังแก๊สนะครับบางท่านก็ว่าเป็นถังแก๊สปิกนิกแต่บางท่านก็ว่าเป็นถังแอร์ลักษณะคล้ายๆกันนะครับลูกค้า ตัวนี้ นะฮะ ท็อปไม้ยางพารามี2ขนาด ขนาดนี้นะฮะ60 คูณ 60นะฮะ อยู่ที่ 6,790 บาท นะครับ แล้วก็อีกขนาดหนึ่ง ขนาดนี้80 คูณ 80นะฮะใหญ่ขึ้นนะฮะราคา 7,490 บาท 1เซตก็จะมีโต๊ะ1ตัว80 คูณ 80แล้วก็เก้าอี้4ตัว เห็นอย่างนี้ไม่เบานะฮะเป็นถังที่หนัก เป็นเหล็กแท้ๆนะฮะ ก็สำหรับบริษัทเนี้ยดีไซน์เขาจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับพ่นสีดำด้านหน้า top เป็นสีโอ๊กหรือสีน้ำตาลนะฮะ เป็นสีโอ๊กหรือสีน้ำตาลนะครับตัวนี้เหมาะกับการใช้แบบแนวคาเฟ่ทานกาแฟตามบ้านสวนนะครับพักผ่อน นะครับ แล้วก็ในบริเวณนี้นะครับวันนี้จะพาลูกค้าชมบริเวณนี้เลย นะครับ เห็นสีขาวๆแบบนี้ไหมฮะ นี่ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์โต๊ะทำงานนะครับ มีลิ้นชักมีกุญแจนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นฟอร่านะฮะจะเป็นงานลิขสิทธิ์ของบริษัทโรแมนติกโฮมนะฮะ หน้า top เป็นไม้ HDF นำเข้านะฮะ โครงสร้างนะครับโครงสร้างที่รับน้ำหนักหรือโครงสร้างบางส่วนจะเป็นไม้ยางพารานำเข้านะฮะ สำหรับบริษัทนี้จะเน้นเป็นสีขาว สีขาวทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ที่เด่นๆคือตรงนี้งาน handmade คือใช้พู่กันวาด นะครับเป็นฟอร่าตัวนี้คือใช้พู่กันวาดนะฮะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปดูรุ่นอื่นๆบ้างนะครับสำหรับแบรนด์นี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบร์รุ่นแบร์นะฮะก็จะเป็นรูปหมีน้อยนะฮะ ตัวนี้คืองาน handmade นะครับพู่กันวาดกันสดๆเลยนะฮะ ส่วนด้านในก็จะเป็นเตียง5ฟุต6ฟุตนะฮะ ถ้าลูกค้าชอบสไตล์สีขาวๆนะฮะ สำหรับสินค้ากลุ่มนี้หาดูยากนะครับหายาก นะครับ เป็นไม้ HDF ทั้งหลังขาและโครงสร้างเป็นไม้ยางพารานำเข้า นะสำหรับตู้เสื้อผ้าหลังนี้มือจับเป็นโลหะ มือจับเป็นโลหะนะฮะ นะฮะ ค่อนข้างหนักนะฮะตัวนี้จะเป็นตู้3บานเปิดนะฮะขนาด160เซนความลึก65สูง210เซนนะฮะ แล้วก็จะเป็นการวาดลวดลายด้วยลายกุหลาบนะฮะ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 49,490 บาทนะฮะโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะฮะโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ 34,900 บาท สำหรับตัวนี้นะครับ ยาว200เซนติเมตร4บานเปิด เนี่ย4บานเปิด เห็นอย่างนี้หนักมากนะครับลูกค้า เพราะว่ามันผลิตมาจากไม้จริงนะครับเป็นงานลิขสิทธิ์นะครับเป็นงานไม้ HDF นะฮะ สำหรับตัวนี้นะฮะที่สุพรรณบุรีนะฮะ ปกติ 51,290 บาทนะฮะโปรโมชั่นอยู่ที่ 35,900 บาทนะครับยังไม่พอนะครับโปรโมชั่นชุดนี้นะฮะ Luxury Bear Sale อยู่ที่ 35,900 บาท นะครับ 35,900 บาทลูกค้าที่สนใจนะฮะอย่าปล่อยให้โอกาสทองผ่านไปนะฮะ สนใจหรือขับรถผ่านไปผ่านมาแวะมาชมได้นะสินค้าที่ Major Furniture Mall นะครับอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า2 เมตร160 เซนนะครับหรือว่าจะเป็นเตียงเดี๋ยวเตียงจะให้ดูฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนี้จะมีโซฟากั้นอยู่นะครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบลวดลายแบบเรียบๆนะฮะตัวนี้จะเป็นงานของ โรแมนติกโฮมเหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นยูโร ยูโรก็คือเขาจะไม่แต้มสีอะไรเลยแต่จะแกะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้คือไม้ HDF หล่อนะครับเหมือนกันทำปูนหล่อทำเป็นบล็อกนะฮะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ผลิตมาจากเนื้อไม้นะฮะผสมนะครับแล้วก็หล่อทับลงไปนะฮะ ค่อนข้างจะแข็งแรงแน่นนะฮะโครงสร้างก็ยังเป็นไม้ยางพารานำเข้านะฮะ สำหรับหลังนี้นะฮะอยู่ที่ 19,900 บาท 19,900 บาทเฉพาะเตียงนะฮะ แล้วก็จะมีโต๊ะแป้ง ตากล้องเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะแป้งเป็นสไตล์ยูโรสีขาวคือเขาจะไม่มีลวดลายในการใช้พู่กัน ที่จับเป็นโลหะนะฮะ ที่จับเป็นโลหะมีกุญแจด้วยตัวนี้พิเศษคือเขาจะนี่ฮะ ไม่ยึดติดนะครับสามารถยกออกได้ยกวางได้นะฮะ แต่ว่าจะไปด้วยกันนะฮะ สำหรับลูกค้าที่มีพระนะฮะ ไม่ควรพลาดมาด้านนี้เลยสำหรับลูกค้าที่ชอบสะสมพระแล้วก็มีพระประธานหรือพระพุทธรูปแบบตั้งนะฮะตัวนี้ ก็จะมี9ชั้นนะฮะหน้าท็อปเป็นไม้ยางพารานำเข้า แล้วก็พ่นด้วยสีทองเงาสีทองเงานะฮะข้างบนเป็นไฟดาวไลท์นะครับตัวนี้เสียบปลั๊กแล้วก็ไฟจะติดนะครับ จะเป็นไฟส่องลงมานะครับ ข้างล่างก็เก็บ ของเก็บพระได้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นโลตัส ลิ้นชักเก็บของนะฮะ โลตัส5นะฮะตัวนี้ ขนาดความยาวก็120เซนติเมตรนี่จะเป็นถาดไหว้นะฮะถาดก็จะเป็นรางเหล็กลูกปืนนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออก เลื่อนนะฮะตัวนี้ แล้วก็สำหรับทำโค้งทำเว้าทำแบบมีกระจกครอบตัวนี้นะฮะ120เซนนะฮะ ราคา 19,900 บาทนะฮะ สำหรับลูกค้าที่ชอบพระนะฮะ รุ่นนี้ขายดีด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าเดินไปเรื่อยๆนะฮะ นี่อยู่ตรงนี้อีกรุ่นหนึ่ง เนี่ยฮะมีไฟข้างในนะฮะ ส่วนตัวนี้80เซนติเมตรนะฮะ ตัวนี้80เซนติเมตร มีถาดไหว้ครบนะฮะ ลูกค้าที่มองหาโต๊ะวางพระนะครับอย่าลืมอย่าเลื่อนผ่านอย่ามองข้ามนะฮะตัวนี้ค่อนข้างสวยมีไฟให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินวนไปฝั่งนี้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยเห็นสินค้าประเภทนี้นะครับก็ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็พิมพ์สอบถามมาหรือ inbox สอบถามมาคุยกันได้นะฮะ มาดูเตียงแบบนี้ สำหรับเตียงแบบนี้นะฮะเห็นไม้เป็นสีอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้ยางพารานำเข้านะครับลูกค้า เป็นไม้ยางพารานำเข้านะฮะแต่งานค่อนข้างจะปานีตนะครับงานเนี้ยบหนังเป็น PVC สกรีนลายนะฮะ สังเกตดูนะหนังจะเป็นลายแต่ว่าเป็นหนัง PVC อย่างดีนะฮะบุด้วยฟองน้ำนะครับหุ้มด้วยหนัง PVC นะครับแล้วก็ประกอบด้วยไม้ที่เป็นไม้ยางพาราทำดีไซน์โค้งนะฮะ ดูท้ายเตียงนะฮะเสาเตียง นี่คือไม้ยางพาราแท้ๆนะฮะ เป็นไม้ยางพารานำเข้า เราจะดูท้ายเตียงด้านล่าง ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นไม้ MDF 3 แผ่นสีขาวนะฮะ แบบนี้ก็เลยนะครับ แล้วก็จะมีคานเหล็กยึด3คานบวกหัวคานท้ายคานรวมแล้วมีคานรับน้ำหนักอยู่5คาน แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ สำหรับตัวนี้นะครับเฉพาะเตียงไม่รวมที่นอนอยู่ที่ 18,900 บาท 18,900 บาทนะฮะ
ตู้ข้างเตียงราคาเท่าไหร่คะ
ตู้ข้างเตียงรุ่นนี้นะครับเป็นยางพาราเหมือนกันนะครับกว้าง60เซนตัวนี้ราคา 3,190 บาท เป็นไม้ยางพารา ตัวนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลแดงนะฮะ เป็นโทนสีน้ำตาลแดง แต่ถ้าหลังนี้ตู้ข้างเตียงเมื่อกี้ก็ผ่านมานะฮะ อันนี้จะเป็นงานร่วมสมัยนะระหว่างไม้โอ๊กกับไม้จามจุรี นะครับถ้าใบนี้รู้สึกจะเหลือตัวเดียวแล้วนะครับลูกค้ารีบๆเลยนะฮะถ้าใครสนใจรีบเลยมี2ลิ้นชัก นะครับตัวนี้เป็นไม้จามจุรีนะฮะผสมไม้โอ๊กนะฮะอยู่ที่ราคา 4,290 บาท แล้วก็ นี่ฮะ เรามาชมโซฟาเป็นชุดกันบ้าง ชุดนี้ เป็นโซฟาโครงสร้างไม้สักทองไม้สักแท้นะฮะ ก็จะเป็นดีไซน์หุ้มด้วยผ้านะฮะตัวนี้เป็นผ้างานผ้า แต่ผ้าตัวนี้น้ำจะไม่ซึมเข้าไปข้างในนะฮะผ้าน้ำจะเปียกอยู่แค่บริเวณสีเขียวข้างนอกแต่จะไม่ซึมเข้าไปข้างในนะครับเบาะนั่งเป็นฟองน้ำเสริมสปริงนะฮะตัวนี้จะได้โซฟา2ที่นั่งบวก1บวก1บวกโต๊ะกลาง ตัวนี้มีความพิเศษก็คือตรงนี้ฮะ ขออนุญาตนะฮะ ดึงตัวนี้ออกนะฮะตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับขารองนะฮะ ด้านซ้ายและด้านขวานะฮะจะมีขารอง โยกได้นะฮะลูกค้าตัวนี้โยกได้ ตัวนี้นะครับเป็นงานไม้สักนะฮะไม้สักแท้ๆเลย โยกได้นะฮะเวลาเก็บไม่ใช้งานกลัวเด็กๆมาเล่นนะฮะก็เสียบขารองเข้าไปนะฮะ จะมีที่ล็อกให้4อัน เก็บง่ายครับ ใช้สะดวก นะฮะครบแล้วนะฮะ1ชุดก็จะทั้งหมด4ชิ้นนะครับรวมโต๊ะกลางนะฮะเซตนี้นะครับโปรโมชั่นอยู่ที่ 52,500 บาท 52,500 บาทสำหรับลูกค้าที่สนใจงานหรูๆรับแขกผู้ใหญ่หรือพักผ่อนในบ้านนะฮะ ยังมีอีกครับ ไหนๆก็พามาโซนนี้แล้วนะมา เรามาดูงานไม้สักอีกแบบหนึ่ง รุ่นนี้มี2แบบให้เลือกนะฮะ โทนนี้จะเข้มนะฮะเป็นงานแกะลายกุหลาบลายโรสนะฮะงานแกะ ตัวนี้บุฟองน้ำเสริมสปริงนะฮะ หุ้มด้วยหนัง PU ตอกหมุดโลหะลายดอกไม้ แล้วก็มีดุมที่เป็นดุมผ้าดุมหนังนะฮะเป็นดุมหนังเย็บเป็นรูปขลามตัดนะครับตัวนี้งานช่างปราณีตมากนะฮะ งานช่างปราณีตมากเป็นโครงสร้างไม้สักนะฮะ แล้วก็เซตนี้ ไปพร้อมกันนะฮะ4ชิ้นก็คือโซฟาตัวยาว ตัวหนึ่งที่นั่งตัวหนึ่งที่นั่งบวกโต๊ะกลางนะฮะอยู่ที่ 79,900 บาท 79,900 นะฮะ สำหรับเซตนี้ จะคล้ายๆกันเหมือนกันทุกอย่างยกเว้น สีนิดนึงนะฮะ ส่วนเนื้อผ้านะฮะเนื้อผ้าดูตัวนี้ก็ได้ฮะ เนื้อผ้าตัวนี้เป็นผ้าแนวหลุยนะฮะ ผ้าผืนนี้จะเป็นคล้ายๆผ้าไอคลีนคือรุ่นนี้นะครับถ้าเอาน้ำสาดลงไปน้ำจะกลิ้งออกเหมือนใบบอนเลยนะฮะเหมือนใบบอนใบบัวนะฮะน้ำจะไม่ซึมเข้าไปด้านในนะฮะน้ำจะไม่ซึมนะครับ น้ำจะไม่ซึมนะครับสำหรับ นี่ฮะเรามีโมเดลให้ดู ตัวนี้เป็นไม้สักแท้นะฮะไม้สักแท้ การที่ใช้ไม้สักหลายๆแผ่นต่อกันนะฮะไม้จะแตกจะฉีกได้ถ้าไม่มีตัวนี้นะฮะ เขาเรียกลิ่มนะฮะ จะเป็นการทำงานไม้แบบดั้งเดิมแบบโบราณตอกลิ่มเข้าไปนะอัดด้วยกาวเดินเรือสมุทรนะฮะทำให้แน่นขึ้นนะฮะแล้วก็ใส่ลิ่มให้แข็งแรงขึ้น สำหรับลูกค้าที่สนใจงานของบริษัทนี้นะฮะ ก็มาที่ Major Furniture Mall เดี๋ยวลูกค้ายืนรอตรงนี้สักครู่เดี๋ยวผมมานะฮะ อันนี้นะครับก็จะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบลายแบบนี้ก็ให้เลือกลายได้ จะมีลายให้ลูกค้าเลือก นะครับผ้ากลุ่มนี้จะเป็นผ้าไอคลีนคล้ายๆผ้าไอคลีนนะฮะ รุ่นนี้น้ำจะไม่ซึมนะฮะน้ำโดนปุ๊บจะกลิ้งออกเหมือนใบบอนเลยนะฮะเราได้ทดลองกันแล้วเรียบร้อยนะฮะ สำหรับตัวนี้ ลูกค้า แบบไม่ต้องการสีแบบเนี้ยมันเป็นพื้นๆไปที่ไหนก็เจอ เราก็จะมีสั่งได้ มีแคตตาล็อกประมาณนี้ให้ดูเฉดสี ต้องการสีไหนก็สั่งกันได้นะครับคุยกันได้เนี่ยฮะ หรือชอบแบบสไตล์ไม้สักก็จริงแต่ว่า ต้องการความเป็น แบบนี้ การเป็นไฮกลอสไปเลย นะฮะเป็นการลงสีทึบไปเลยนะฮะ งานเขาปราณีตมากๆนะครับกับบริษัทนี้นะฮะโครงสร้างไม้สักนะฮะ เนี่ยครับ เราจะมีเฉดสีไว้ให้ลูกค้าเลือกดูนะฮะ แล้วก็นี่จะเป็นผ้านะฮะให้ลูกค้าเลือกนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจเฟอร์นิเจอร์นะครับลูกค้าทำบ้านหนึ่งหลังไม่รู้จะไปที่ไหนหาซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ไหนมาที่ Major Furniture มอลล์นะครับสาขาสุพรรณบุรีนะครับอยู่ถนน340นะครับถ้ามาจากทางบางปะมาเลยอำเภอบางปะมามา3กิโลเมตรอยู่ฝั่งซ้ายมือถ้ามาจากทางโรบินสันสุพรรณบุรีนะฮะ ก็เลยโรบินสันมาประมาณ3กิโลเมตรเช่นเดียวกันสังเกตฝั่งขวามือจะมีป้ายใหญ่ๆเป็นโชว์รูมกระจกใหญ่ๆนะฮะยูเทิร์นกลับมาเลยนะฮะ Major Furniture มอลล์ มีสินค้าเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรทั้งชุดห้องนอน ครัว สำนักงานโซฟาที่นอนเตียงนอนนะครับครบครันกับเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ